คิดไม่ถึงแน่นอน คิดไม่ถึงแน่ๆว่าอันดับนี้คืออันดับที่2นะ
เปลี่ยนกฎเกณฑ์บ่อยมากนะ
100,000 บาท
โห สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับน้องทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่องเรียนต่อไหนดี เรียนต่อไหนดี เรียนต่อไหนดีเรียนต่อไหนดี
เดี๋ยวตอนนี้ดีนะ
พบกับพี่เตยแล้วก็
พี่ท็อปครับ
วันนี้พวกพี่สองคนนะคะ จะมาพูดถึง 10 อันดับคะแนนของคณะจิตวิทยานั่นเอง
เกริ่นก่อนต้องเกริ่นก่อน
เกริ่นก่อนเราต้องมีพิธีนิดนึง
มันจะต่างจากคลิปแรกๆที่ทำกันเนาะ
ใช่เพราะปกติเนี่ยเราจะใช้คะแนนกสพทในการอ้างอิงเนาะ ซึ่งคะแนนกสพทเนี่ยมันก็จะเต็ม
ใช่
100 คะแนน แต่ว่าครั้งนี้นะคะ จิตวิทยาศาสตร์
จิตวิทยาศาสตร์จิตวิทยาศาสตร์
จิตวิทยา
จิตวิทยาเฉยๆ
จิตวิทยาเนี่ยจะคิดคะแนนจากคะแนน GAT PAT ซึ่งแน่นอนคะแนนพวกนี้เนี่ยจะเต็มทั้งหมด 30,000 คะแนน
30,000นะครับ
โดยที่วิธีการคิดก็คือ 50% ของจาก 30,000 เนี่ยหรือก็คือ 15,000 คะแนนเนี่ยจะคิดจากคะแนน O-NET ซึ่งแน่นอนทุกคนสอบอยู่แล้วเนาะคะแนน O-NET เนี่ยกับอีกอันหนึ่งก็คือ
อืม
GPA 5 เทอมนั่นเองนะคะ
นะครับ
GPAX โดยทั้ง 2 อันเนี่ย O-NET กับ GPAX เนี่ยจะคิดเป็น
50% ใช่
50% และอีก 50% เนี่ยก็คืออยู่ที่ว่าแล้วแต่มหาลัยจะคิดว่าอาจจะเอาคะแนน GAT อย่างเดียวไหมหรือว่าจะเอาคะแนน PAT 1อย่างเดียวไหมหรือว่าจะเอาคะแนน
อืม
PAT 2อย่างเดียว
อืม
หรือใช้ PAT 1หรือ PAT 2ก็ได้ซึ่ง PAT 1ก็คือ
ก็มี คณิตศาสตร์
และ PAT 2 ก็คือ
แพทวิทยาศาสตร์ครับ
นั่นเองค่ะมาดูกันนะคะว่า 10 อันดับมีอะไรบ้างแล้วแต่ละมหาลัยใช้คะแนนอะไรในการสอบเข้าบ้างค่ะ
ที่อันดับที่10
ก็คือมหาวิทยาลัยบูรพาค่ะโดยที่สาขาจิตวิทยานะคะจะอยู่ในคณะมนุษยศาสตร์และ สังคมศึกษาศาสตร์ไม่ใช่สังคมศาสตร์
เอาใจช่วยเอาใจช่วย
โดยที่คะแนนต่ำสุดของปีที่แล้วนะคะก็คือ 12,966 คะแนนค่ะ
ซึ่งคะแนนนี้ก็จะคิดมาจาก GAT แล้วก็ PAT 1หรือ PAT 2นั่นเองนะครับ
สมมติว่าถ้าได้คะแนน PAT 1ดีกว่าก็ใช้
อืม
PAT 1บวกกับ GAT แล้วก็ O-NET กับ
ใช่
GPA
ใช่
แต่ถ้าเกิดว่าได้ PAT 2ดีกว่า
ก็ใช้ PAT 2บวกกับ GAT บวกกับ GPA แล้วก็ O-NET
ใช่
เพิ่มเติมค่าเทอมให้นิดนึงค่าเทอมของที่นี่จะอยู่ตลอดหลักสูตรเลยนะจะอยู่ที่ประมาณ 122,000 บาทก็
โดยที่เราเรียนกันทั้งหมด
4 ปี 8 เทอมนั่นเองซึ่งอยากรู้ว่า1ปีจ่ายเท่าไหร่1เทอมจ่ายเท่าไหร่ก็เอา4เอา8หารเนาะ
ใช่จ้ะต่อมาอันดับที่ 9 นะคะก็คือวิทยาลัยเซนหลุยค่ะโดยที่วิทยาลัยเซนหลุยเนี่ยจะเป็นเอกชนแล้วก็จะเป็นคณะจิตวิทยาเลยเพราะปกติจิตวิทยาเนี่ยอาจจะเป็นสาขาที่อยู่ในแต่ละคณะเนาะแต่เดี๋ยวจะเป็นคณะของเขาเองเลยนะคะโดยที่คะแนนต่ำสุดของปีที่แล้วเนี่ยก็คือ
ว้าว อืม สาขา
13,095 คะแนนค่ะ
ซึ่งคะแนนนี้ก็จะคิดมาจาก GAT แล้วก็ PAT 1หรือ PAT 2เหมือนกันนะครับเพิ่มเติมคือค่าเทอมเนื่องจากมันเป็นเอกชนนะเนาะเอกชนค่าเทอมมันก็จะสูงกว่ารัฐบาลอยู่แล้วโดยตลอดหลักสูตรจะอยู่ที่ประมาณ 349,000 บาท
โอ้สูงจริงสูงกว่าประมาณ2เท่าเนาะ
อืม ใช่แต่ก็เป็นค่าเทอมค่าเฉลี่ยเอกชนคณะอื่นก็ประมาณนี้เนาะไม่ได้ห่างกันมาก
ประมาณ ใช่ใช่ ต่อมาอันดับที่ 8 นะคะก็คือมหาวิทยาลัยมหาสารคามค่ะโดยที่สาขาจิตวิทยานะคะจะอยู่ในคณะศึกษาศาสตร์และคะแนนต่ำสุดของปีที่แล้วก็คือ
นั่นเอง
14,396 คะแนนค่ะ
ซึ่งก็เหมือนเดิมนะครับคะแนนนี้ก็จะคิดมาจาก GAT และ PAT 1หรือ PAT 2ก็คือ PAT คณิตศาสตร์หรือ PAT วิทยาศาสตร์นั่นเองส่วนค่าเทอมของที่นี่ตลอดหลักสูตรคือถูกมากถูกมากจะอยู่ที่ประมาณ
เท่าไร
100,000 บาท
โห เดี๋ยวนะ100,000 บาทก็คือเอา8หารก็คือตกเทอมละหมื่นนิดๆหมื่นต้นๆ
ใช่หมื่นต้นต้นหมื่นต้นต้นเลยถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับน้องที่ชอบค่าเทอมถูกเนาะ
ที่ ใช่จ้าต่อมาอันดับที่7นะคะก็คือมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
เอ
เด็กธรรมศาสตร์ โดยที่สาขาจิตวิทยาเนี่ยอยู่ในคณะศิลปศาสตร์อยู่ในสาขาสายภาษาโดยที่คะแนนต่ำสุดในปีที่แล้วก็คือ 18,571 คะแนนค่ะ
ซึ่งคะแนนนี้ก็จะมาจาก GAT บวกกับ PAT 2เนาะคือเราจะไม่ไปยุ่งกับ PAT 1คือเขาจะเรียกว่าเป็นรูปแบบพื้นฐานวิทยาศาสตร์เนี่ยพอพูดถึงธรรมศาสตร์ที่ข้อมูลเยอะเลย
ใช่ แน่นแน่นแน่น
โอ้โห ซึ่งค่าเทอมของที่นี่ตลอดหลักสูตรจะอยู่ที่ประมาณ122,000 บาทก็ถูกเหมือนกันนะ
โดยที่ของธรรมศาสตร์เนี่ยมันก็จะมีอีกแบบหนึ่งเหมือนกันก็คือรับตั้งแต่แรกคือรับเข้ามาเรียนเป็นสาขาจิตวิทยาเลย
อื
แต่ว่าบางปีหรือว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็อาจจะมีบ้างก็คือเข้ามาเรียนในคณะศิลปศาสตร์ก่อนแล้วพอขึ้นปี2ก็ค่อยเข้าจิตวิทยาอีกทีหนึ่งอันนี้ก็อยากให้ลองไปศึกษาดูในแต่ละปีเนาะเพราะว่าที่เราพูดมาในปี
ม อืม อื ม หกสิบสาม
2563 เนี่ยพอปี 2564 บางมหาลัยอาจจะเปลี่ยนกฎเกณฑ์รับก็ได้อยากให้ดูอัปเดตข่าวเรื่อยๆเนาะเพราะว่าข้อมูลนี้ก็ใช่ว่ามันจะถูกไปตลอด
พูดเหมือนปิดคลิปเลยเนาะ
อ๋อเออว่ะทำไมเรารีบวะอันดับ 6 นะคะก็คือมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์โดยที่สาขาจิตวิทยานะคะจะอยู่ในคณะสังคมศาสตร์นั่นเองค่ะแล้วก็คะแนนต่ำสุดในปี
อืม
2563 เนี่ยค่ะก็คือ 18,777 คะแนน
ซึ่งคะแนนนี้ก็จะมาจาก GAT แล้วก็
อะไรบ้าง
PAT 1หรือ PAT 2
มีให้เลือกอีกแล้วเนาะ
ก็มีเลือกละจากคณิตหรือวิทยาศาสตร์เพิ่มเติมนิดนึงก็คือเรียนอยู่ที่วิทยาเขตบางเขนเนาะค่าเทอมจะอยู่ที่ประมาณ103,000 บาทโอ้โหก็ถูก
ถูก
เออชอบคณะนี้เป็นคณะที่ค่าเทอมถูกดีเนาะ
ใช่ค่าเทอมไม่แพงมากนะคะสำหรับน้องที่อยากช่วยเหลือที่บ้านน้อยแบบประหยัดค่าเทอมก็ลองดูไว้เป็นแนวทาง
อืมอืม เนาะ ใช่
ต่อมาอันดับที่5นะคะก็คือมหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะโดยที่สาขาจิตวิทยาเนี่ยก็จะอยู่ในคณะสังคมศาสตร์อีกแล้ว
อืม
คะแนนต่ำสุดในปี 2563 นะคะก็คือ 19,067.5 คะแนนคะแนน
แผ่นกระตุก
เป็นกระต้อง
โอเคที่นี่จะใช้แค่คะแนน GAT อย่างเดียว
ล้วนๆ
ใช่คือ GAT ล้วนๆเลยไม่ได้สนใจคณิตไม่ได้สนใจวิทยาศาสตร์เพราะงั้นน้องคนไหนถนัดภาษาอังกฤษหรือว่าการเชื่อมโยงของ GAT นะเนาะจะได้เปรียบมาก
ก็ พุ่งไปได้เลย
ใช่ส่วนค่าเทอมตลอดหลักสูตรของที่นี่จะอยู่ที่ประมาณ128,000 บาท
ค่าเทอมน่ารักน่าคบหามากต่อมาอันดับที่
อืม สี่
4ก็คือมหาวิทยาลัยศิลปากรนั่นเองนะคะโดยที่สาขาจิตวิทยาเนี่ยจะตั้งอยู่ในคณะศึกษาศาสตร์คะแนนต่ำสุดในปีนี้นะคะก็คือ 19,751 คะแนนค่ะ
ซึ่งคะแนนศิลปากรเนี่ยก็จะมาจาก GAT แล้วก็ PAT หนึ่งเนาะคือ
แพทหนึ่งอย่างเดียวด้วย
ใช่คือ เราจะอธิบายสักหน่อยทำไมแบบจิตวิทยามันต้องแบบ
ทำไมต้องใช้คณิตและทำไมต้องใช้ชีวะทำไมต้องใช้วิทยาศาสตร์
อืม
เหตุผลที่ใช้คณิตศาสตร์เนี่ยเพราะว่าท็อปตอบ
คือทำไมต้องใช้ <laughs> โยนเหรอ
โยน
จิตวิทยาไม่ได้ไปคำนวณหนักๆเนาะแต่ว่ามันจะมีการทำวิจัยและเก็บข้อมูลในเชิงสถิติอะถึงเราจะมีเครื่องคิดเลขหรือว่าเราจะมีโปรแกรมในการช่วยคำนวณเนาะแต่ว่าถ้าเราไม่มีพื้นฐานด้านคณิตศาสตร์เลยอะ มันก็ยากที่จะใช้โปรแกรมเหล่านั้นให้มันถูกต้องได้
เข้าใจโปรแกรมการคำนวณเข้าใจว่ามันคำนวณยังไงเราถึงจะไปฝากให้มันช่วยคำนวณให้ได้
ใช่
แล้วก็ที่ต้องมีพื้นฐานทางวิทยาศาสตร์หรือเน้นไปทางชีวะเนี่ยเพราะว่าการเรียนจิตวิทยามันคือการเข้าใจมนุษย์
อืม
การเรียนถึงจิตใจการเรียนว่ามนุษย์ตั้งแต่เกิดจนตายเนี่ยมีลักษณะนิสัยมีพฤติกรรมยังไงบ้างฉะนั้น
อืม
มันเรียนชีวะด้วยค่อนข้างหนักทั้งคณิตและชีวะสำคัญทั้งคู่นะคะอันดับที่3ก็คือมหาวิทยาลัยเชียงใหม่
ด้วย สาม เชียงใหม่ <laughs> ไปโน่น
ก็คืออยู่ไกล <laughs> ยกมือเฉยๆไม่มีอะไรสาขาจิตวิทยานะคะจะอยู่ในคณะมนุษยศาสตร์แล้วก็คะแนนต่ำสุดในปีนี้ก็คือ
ไปโน่น
20,311 คะแนนคะแนนโดดขึ้นเรื่อยๆ
โอ้ และคะแนนของที่นี่ก็จะคิดจาก GAT แล้วก็ PAT สอง้
โอ มาที่ชีวะล้วนวิทยาศาสตร์ล้วนอีกแล้ว
ใช่ไหม ค่าเทอมของที่นี่ตลอดหลักสูตรจะอยู่ที่120,000 บาท
ที่ดูมาเนี่ยรู้สึกว่าแบบ
ชอบอ่ะชอบใช่
จิตวิทยาจะเป็นคณะที่ค่าเทอมเป็นมิตร
ใช่ค่าเทอมเป็นมิตรมากเลย
เป็นมิตรกับประชาชนนะคะ
หลังจากที่เราไปวนกับทันตะไปวนกับเภสัชมา
เราเจอค่าเทอม8 ล้านเราก็เลยนั่งอึ้งๆกันอยู่พอสมควรต่อมาอันดับที่2แน่นอนทุกคนอาจจะคิดไม่ถึงแน่นอนคิดไม่ถึงแน่ๆว่าอันดับนี้คืออันดับที่2นะคะก็คือ
เราเจอค่าเทอม8 ล้าน อืม อืม แทน
จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยอย่าพึ่ง
จุฬาลงกรณ์ เดี๋ยวเพิ่ง
เดี๋ยวจะอธิบายทีหลังนะคะว่าทำไมจุฬาเนี่ยถึงอยู่ที่อันดับที่2
เออ เออ คนดูเริ่มด่าแล้วจุ
จุฬาอยู่สองได้ไงจุฬาสองได้ไง
เป็นไปไม่ได้ ใจเย็นนะคะใจเย็นมันมีเหตุผลอยู่นิดหน่อย
อืม
แล้วก็จุฬาเนี่ยน่าจะเป็นมหาลัยส่วนน้อยเลยแหละที่มีคณะจิตวิทยาเป็นของตัวเองคือปกติแล้วเนี่ยจิตวิทยาจากที่พูดมาก็คือจะอยู่ในคณะมนุษยศาสตร์ศึกษาศาสตร์สังคมศาสตร์อันนี้เนาะแต่ว่า
อืม กล่าวคือเป็นสาขาเป็นสาขา
เป็นสาขาของในคณะใหญ่แต่เนี้ยคือจะเป็นคณะจิตวิทยาโดยที่คะแนนต่ำสุดของปี
ใช่ จิตวิทยา
2563 เนี่ยก็คือ 20,818 คะแนนค่ะ
ซึ่งมันก็คิดมาจาก GAT แล้วก็ PAT สองเหมือนดับที่แล้วเลยเนาะส่วนค่าเทอมของจุฬาเนี่ยก็ไม่ค่อยสูงมากอยู่แล้วซึ่งจะอยู่ที่212,000 บาท
หมายความว่าไง
เฮ้ยแต่มันก็สูงกว่าที่อื่นนี่หว่า
ไอ้คำว่าไม่ค่อยสูงมากเนี่ยหมายความว่าจังได
สูงกว่าทั่วไปแต่ก็ยังไม่สูงมาก
อันดับที่ 1นะคะก็คือ
ที่หนึ่ง
มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒโดยที่สาขาจิตวิทยานะคะก็จะอยู่ในคณะมนุษยศาสตร์
มนุษยศาสตร์เนี่ยแยกตรงนี้แหละเราก็จะอ่านไม่ถูก
โดยที่คะแนนต่ำสุดของปีนี้นะคะก็คือ 21,025 คะแนนค่ะ
ซึ่งคะแนนนี้จะคิดมาจาก GAT ล้วนๆเลยครับ GAT ล้วนๆเลยก็คือ 50%ของคะแนนเนี้ยมาจาก GAT
มันก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมถึงขึ้นมาอันดับหนึ่ง
ใช่ไหมส่วนเดี๋ยวเติมค่าเทอมให้อีกนิดนึงก่อนค่าเทอมของที่นี่จะอยู่ประมาณ
ค่าเทอมก่อน ใจเย็น
ไม่เขียน
ไม่ได้เขียนค่าเทอม กลับมาแล้วค่ะ
กลับมาแล้วครับ
หลังจากที่ค่าเทอมหายแล้วก็ iPad ก็หายไปแล้วนะคะโอเคมาค่าเทอม
iPad ก็หายไปแล้ว โดยค่าเทอมของที่มศวเนี่ยก็จะอยู่ที่เบาๆเนาะจะอยู่ที่120,000 บาท
และก็จากที่เราไปหาค่าเทอมมาเมื่อกี้นะคะก็หามาด้วยว่ามนุษยศาสตร์นะคะไม่ใช่มนุษยศาสตร์
อืม
จำใหม่นะคะ
อ่านว่ามนุษยศาสตร์
มนุษยศาสตร์นะคะ
โอเค
โดยที่มาอธิบายกันตรงๆเลยก็คือคลิปนี้ไม่ใช่การรีวิวว่าคณะจิตวิทยาที่ไหนเข้ายากที่สุด
เออต้องอธิบายแล้ว อ่า เข้ายากที่สุดใช่
ไม่สามารถอ้างอิงแบบนั้นได้เลยแม้แต่นิดเดียวนะคะเพราะว่าเกณฑ์การรับเนี่ยไม่เหมือนกันฉะนั้นเราไม่สามารถเอามาพูดได้เพราะว่าอย่างกสพทเนี่ยเกณฑ์เหมือนกันคะแนนเท่ากันข้อสอบเหมือนกันอะไรพวกนี้เราสามารถเรียงอันดับได้
อืม สรุปก็คือจะบอกว่ามันไม่แฟร์ที่จะเอามาเทียบกันตรงๆเนาะเพราะว่าบางสถาบันเขาก็คิดจาก
ใช่
GAT ล้วนๆบางที่เขาก็คิดจาก PAT คณิตบางที่เขาก็คิดจาก
แพท
PAT วิทยาศาสตร์ซึ่งโดยปกติทุกปีอ่ะถ้าน้องคนไหนเคยสอบจะรู้เลยว่าคะแนนของ PAT คณิตศาสตร์มันต่ำเตี้ยขนาดไหน
เอ้ยอาจจะไม่ต่ำขนาดนั้นแต่ว่าก็มีเหตุผลว่าอาจจะต่ำกว่าคะแนนแกดพอสมควรอะไรแบบนี้นะคะมันทำให้เกณฑ์ในการรับไม่เหมือนกันก็เลยไม่สามารถมาดีเบตกันได้ว่าเอ้ยที่นี่ดีกว่าที่นี่อะไรแบบนี้ไม่ใช่นะคะ
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ อืม ใช่ใช่ ใช่ แต่ที่สำคัญที่สุดเลยคือน้องต้องรู้ว่ามหาลัยอะที่น้องอยากเข้าอะเขาใช้คะแนนอะไรเนาะเพราะว่าการตั้งเป้าที่จะสอบ GAT กับตั้งเป้าที่จะสอบ PAT คณิตนี่มันคนละเรื่องเลยเนาะ
มันใช่มันคือแบบ
ใช่มันคนละทางกันเลย
สมมุติแบบบางคนมาศิลป์ภาษาอย่างเงี้ยแล้วอยากเรียนจิตวิทยาแล้วมหาลัยที่เราจะเข้าดันต้องสอบแพท2แบบเนี้ย
ใช่ใช่ อืมใช่
อันนี้เครียดนะเราต้องวางแผนตั้งแต่ม.ต้นเลยแหละเพราะว่ามันคือการเลือกม.ปลายด้วยเนาะว่าตอนม.
ใช่
ปลายเนี่ยเราจะเรียนสายไหนเรียนสาขาไหนนะคะซึ่งจะบอกว่าเป็นคำเตือนก็ได้เนาะว่าเขาเปลี่ยนกฎเกณฑ์บ่อยมากนะ
อืมใช่เขาค่อนข้างจะเปลี่ยนบ่อยแล้วก็ตามไม่ค่อยทันนะเนาะใช่ใช่
ตามปีใช่เพราะว่า
อย่างข้อมูลที่พวกพี่บอกเนี่ยการที่พี่บอกปีนี้บางทีปีหน้าเนี่ยสมมติมหาลัยนี้เขาบอกว่าเขารับ PAT 1ก็จะเปลี่ยนมาเป็นรับ
เออ
PAT 2ก็ได้
ใช่
หรือว่าเขาอาจจะเปลี่ยนไปรับแกะล้วนก็ได้ซึ่งเราต้องคอยอัปเดตตลอดฉะนั้นแบบจะบอกว่าให้ play safe เรียนสาขาวิทย์คณิตไปก่อนเนี่ยเหรอ
มันก็พูดได้ในระดับหนึ่งเนาะแต่ว่ายังไงทั้งนี้ทั้งนั้นที่ได้คะแนนที่ได้ใช้แน่นอนก็คือภาษา
อังกฤษก็คือน้องๆที่อยากเข้าจิตวิทยานะคะเห็นไหมว่าแกะเนี่ยใช้เยอะมากทั้งแกะเชื่อมโยงซึ่งก็คือต้องมีสติในระดับหนึ่ง
อังกฤษใช่อืม อืม ใช่ อืม
แล้วก็แกะอังกฤษที่จะต้องใช้การขยันหมั่นเพียรพอสมควรทิ้งไม่ได้เลย
สำคัญสำคัญมาก
ใช่ไม่ใช่แค่คณะจิตวิทยาทุกคณะ
อืมทุกคณะแหละเอาจริง
เรียกได้ว่าทุกคณะเนี่ยถ้าเกิดว่าสามารถทำแกะได้ดีเนี่ยก็มีโอกาสเหมือนมีแต้มต่อมากกว่าคนอื่นๆเนาะ
ก็จบกันไปแล้วสำหรับ 10อันดับคะแนนคณะจิตวิทยาน้องคนไหนที่อยากเข้าคณะจิตวิทยาอยากเข้าที่ไหนก็คอมเมนต์ใต้คลิปเลยแล้วก็อย่าลืมกด
สำหรับ
Subscribe นะครับ
กดไลค์ด้วย
กดไลค์ให้คลิปเป็นกำลังใจให้กับพี่เตยด้วย
ขอบคุณค่ะ ทำไมวะแล้วพบกันบ๊ายบาย
งั้นก็ บ๊ายบาย